สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิ่มประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ เด้อ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้กับแม่บ้าน ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าแม่บ้านเนี่ยเออไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงเนาะ โอเค พร้อมแล้วเรามาดูร้านค้าเพิ่มกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้มีอะไรให้เราเสียตังค์กันบ้าง ป่ะ ลุย เทนเทนเทนมาอีกแล้วนะคะ กล่องสุ่มเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามันจะคุ้มค่าที่จะเปิดหรือเปล่าอ่ะ อันนี้นะคะ กล่องก็จริงๆราคากล่องหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท แต่ว่าเขาขายแบบลดราคาหนึ่งกล่องนะคะ เหลือเก้าสิบห้าบาท ซึ่งเป็นกล่องการผจญภัยฤดูหนาวขาวบริสุทธิ์นะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ในกล่องนะคะ ประกอบไปด้วยหินครอน ห้าพัน อัน คำแนะนำของบาน หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่คือเฟสแต็ก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ แปดสิบ สี่สิบ หกสิบ เอ่อ หินคอน สองพันห้าร้อย อันนะคะ กล่องการก็จะมีแบบได้กล่องนี้อีกสิบกล่องนะคะ ก็คือสุ่มนั่นแหละ หินคอน หนึ่งพัน อันนะคะ หินคอน ห้าร้อย อัน ก็ถ้ายังไงใครอยากรู้ว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะคะ สามารถไปดูทางหน้าเว็บได้ ซึ่งแม่บ้านก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นั่นเองเนาะ อืม กล่องเซตอาวุธชุดพรีเมียมนะคะ ความทรงจำของช่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ อัน กล่องเซตอาวุธชุด เอ่อ เซตเครื่องเรืองคามาซิล แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นลูกแกะนะคะ อืม โดยส่วนตัวนะคะ มองว่ากล่องนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าถ้าไม่ใช่สายตีบวกเนี่ย ได้เฟลสแต็กไป ได้พวกเสียงคาราของบานไปเนี่ยอาจจะแบบ แออแล้วฉันจะเอามาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็นะ แล้วก็ชุดแฟร์ก็เป็นชุดแบบ เออ ชุดพรีเมียมเฉยๆ ก็คือชุดอเวกับชุดแบบชุดแรกของแต่ละอาชีพนะคะ โดยที่แบบ เราก็รอซื้อตอนลดราคาหรือใช้คูปองก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าเอออยากจะลองสุ่มดวงดูเล่นๆสักกล่องสองกล่องอะไรเงี้ยก็โอเค แต่ถ้าเกิดของแรในเนี้ยไม่ได้มีอะไรมาก ยกเว้นหินคอน ห้าพัน อันนะคะ ซึ่งมันก็ออกยากอะแหละ แล้วก็ถ้าถามแม่บ้านเนาะ แม่บ้านมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ตรงที่มันยัดเฟลสแต็กแบบสี่สิบ หกสิบมาเนี่ย อันเนี้ยแม่บ้านมองว่าเฟลมันน้อยไปอะ มันควรจะมีแต่แบบร้อยหนึ่ง ร้อยห้าสิบอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็คำแนะนำของบ้านเนี่ยไม่ควรจะยัดเข้ามานะ อ่ะ ซึ่งสรุปถ้าถามแม่บ้าน แม่บ้านคิดว่าถ้าเป็นแม่บ้านนะคะ แม่บ้านอาจจะมาสุ่มเล่นๆสักกล่องสองกล่องอะไรอย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้าซื้อเยอะๆอันนี้ก็ต้องแล้วแต่วิจารณญาณของทุกคนเลยนะคะ ว่าจะซื้อไหม แต่ถ้าถามแม่บ้านแม่บ้านไม่ค่อยแนะนำนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะลองสุ่มดูก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะจ๊ะ โอเค อ่า ต่อกันอันนี้ก็จะเป็นร้อยเก้าสิบนะคะ ซื้อได้ เออสัปดาห์ละสิบอัน เออสิบกล่องนะคะ โดย reset ทุกวันจันทร์ตอนเที่ยงคืนเนาะ ก็ขายถึงสิบสองมกราแล้วก็มีแบบ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ จะได้รับทั้งหมดสิบเอ็ดกล่องซื้อได้ เอ่อตะคูละสองครั้ง ก็คือจะ reset ทุกวันจันทร์เช่นเดียวกันนะคะก็เท่ากับว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยซื้อได้สิบกล่อง แล้วก็ซื้อแบบเซตนี้ได้อีก สิบเอ็ดกล่องนะคะ โดยประมาณนี้ โอเค ต่อไป Warrior อืม แพ็กเกจอภิมหาเครื่องแต่งกายนะคะ ก็คือเขาจะมีการเอาชุดแฟร์มาโกเรียตรงนี้มาลดราคาเหลือสี่ร้อยห้าสิบ ก็อย่าลืมนะ ถ้าใครยังไม่ได้ใช้หนึ่งร้อยใหม่อ่ะ มันมีลดราคาคูปองอยู่นะคะ โอเค ก็ในเซตเนี่ยจะมีชุดมาโกเรียนะคะ ทุกแบบเลย แล้วก็คือเลือกแค่แค่ชุดเดียวเนาะ แล้วก็มีชุด เอ่อ ชุดของฮาโลวีนนะคะ แล้วก็จะเป็นชุดแบบเหมือนสลับอาชีพเนาะ ให้เรา อ่า ก็ประมาณนี้ แล้วก็อะไรสักอย่างอีกหนึ่งชุดเนาะ เออ อย่างเช่นเนี่ยของ Warrior จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูของ Ranger ก็จะเป็นของผู้หญิงนะคะ จะประมาณนี้ เห็นปะ ก็จะมีทุกแบบเลยค่ะ สั้นขายาวแบบมีรอยสักไม่มีรอยสัก มันก็จะเป็นชุดสลับอาชีพ แล้วก็ชุดฮาโลวีนนะคะ ทุกแบบเลย ประมาณนี้ อ่า โอเค แล้วก็ เออ แล้วก็ชุด เออ มา มานิสด้วยนะคะ เผื่อใครพลาดไป แต่ว่าชุดเนี้ยเลือกได้แค่แบบ คือเซตเนี้ยเลือกได้แค่หนึ่งชิ้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้ว่าสมมติว่าเราอยากได้สองชุดอะ แล้วเราซื้ออันนี้ไปแล้ว แล้วเราสามารถซื้ออีกเซตหนึ่งได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องไปลองกันดูนะจ๊ะ ก็มีทุกๆอาชีพเลยนะคะ ก็ไปลองจิ้มจิ้มกันดูได้นะจ๊ะ ไหนดูของคอแซหน่อย ของคอแซมันก็จะเสียเปรียบอาชีพอื่นนิดนึงนะคะ เพราะมันมีแค่นี้ <laughs> โอเค ต่อไปต้อนรับปีใหม่นะคะ แพ็กเกจ mage นะคะ ได้รับ mage สามตัวจ่ายในราคาหกร้อยสี่สิบบาทเด้อ ก็จะได้รับ mage ไปเลยสามตัวนะคะ เลือกได้ว่าจะเอาตัวไหนซ้ำกันก็ได้นะจ๊ะ ต่อไป เอ่อ แพ็กเกจความทรงจำของช่างนะคะ L เออ ราคา สามพันสามร้อย เอ้ย ขอโทษ ราคา สามพันสามสิบสี่ บาท จะได้ราคาส่วนของช่างทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ อันนะคะ เฟสแต็ก ยี่สิบสอง อัน สี่สิบสอง อัน แล้วก็สเกตความทรงจำ ยี่สิบ อันนะคะ ต่อไปต้อนรับปีใหม่แพ็กเกจความทรงจำของช่างไซส์ S นะคะ ราคา สองร้อยสามสิบแปด บาท จะได้ราคาของช่างทั้งหมด ยี่สิบสอง อันเด้อ ต่อไปแพ็กเกจการเริ่มต้นครั้งใหม่นะคะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาท แพ็กเกจนี้เหมาะกับคนย้ายอาชีพ <laughs> เพราะว่าในแพ็กเกจเนี่ยประกอบด้วยกล่องเซตอาวุธชุดพรีเมียมหรือว่าชุด Awake นะคะ แล้วก็กล่องเซตอาวุธชุดก็คือชุดเซตแรกนั่นเอง ก็ไปลองเปิดดูกัน เออ ลองอ่านดูก่อนนะว่าเซตอาวุธชุดของที่มันให้อ่ะคือชุดไหนนะคะ แล้วก็มี วี พี สามสิบ วัน กล่องสัญญา เออ มี mage ให้หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็บานขยายช่อง สิบหก ช่องนะคะ แล้วก็ยังมีตำราต่อสู้ปิดผนึก เจ็ด วัน ตำราดำรง life skill หนึ่งวันนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ต่อไป บัฟเพียงหนเดียว all in one นะคะ ราคา สามร้อยแปดสิบสอง บาท ก็คือ มีหอสารพัดประโยชน์หรือว่า วี พี สิบห้า วัน หนังสือรหัสโอมูล สิบห้า วัน แล้วก็ผองคามาซิล สิบห้า วันนะคะ เอาไปเลย ต่อไปน้ำบริสุทธิ์ของผู้ดับคูณสามนะคะ ก็คือได้รับสามอัน ราคาหนึ่งร้อยบาทเด้อ แต่อันนี้จริงๆมันคราฟได้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขึ้นคลิปมาให้ในมุมขวาบนเนาะ แต่ถ้าใครไม่อยากคราฟอยากจะอุดหนุนเกมก็มาซื้อกันได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นลูกแก้วของ เท อา คูณสามเนาะ ก็เสีย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทจะได้รับลูกแก้วของ เท อา ไปสามอันนะคะ เอาไว้ไปรีสกิลนางฟ้านั่นเอง ต่อไปหินคาถาตอกตาไอเทมคูณสามนะคะ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ก็เออจะได้รับหินคาถาตอกตาไอเทมทั้งหมดสี่อันนะคะ อืม หินคาถาตอกตาไอเทมตัวนี้นะคะ มันจะทำให้ของเราเนี่ย สมมุติว่าเราไปยัดอาวุธเนี่ยมันก็จะแบบ เออเขาเรียกว่าอะไร มันจะเสื่อมช้าลงอ่ะ ก็คือ ก็คือมันจะทนทานขึ้น แล้วก็จะเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมเนี่ยลดลงด้วยนะคะ แล้วมันก็จะซ่อมช้าลง เพราะว่ามันแบบ มันยังไง มันเสียช้าลงอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ช่องฮอตเนาะ ก็เหมือนเดิมใช่ไหม ใช่ เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็เคยพูดไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง มันจะมีสามเพิ่มมาขายตรงนี้นะคะ จนถึงวันที่ ห้า มกราคมนะคะ ก็มาดูดูกันได้นะคะ ว่าตัวเองอยากได้อันไหนอะไรยังไงเนาะ อันนี้แม่บ้านรอให้มันมาครบทีเดียวแล้วเดี๋ยวแม่บ้านจะค่อยซื้อนะคะ โอเค ก็โว้วอีเวนต์นะคะทุกคน <laughs> อีเวนต์นะคะ มี อืม เสียทั้งหมด สี่ร้อย บาทนะคะ ได้รับไปเลย หกร้อย pearl นะคะ เพราะมันเป็น สองร้อย บวก ห้า สามกล่องนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งก็ อืม เดี๋ยวขอคูณก่อน ก็จะได้รับทั้งหมด หกร้อยสิบห้า pearl นะคะ เนี่ย ออกแพ็คนี้มาอีกแล้วค่ะ เติม พันห้าร้อย ไปแล้วเนี่ยต้องมาเติม สี่ร้อย อีกแล้วเนี่ย โอ้ ไม่นะ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ไม่นะ ก็อันนี้นะคะ เผื่อใครยังไม่ได้ซื้อ มันเป็น เอ่อ เป็นบัฟด้วย ก็คือมีเพิ่มค่าประสบการณ์ทักษะชีวิต เอ่อ ทักษะต่อสู้ เอ้ย ทักษะแล้วก็ต่อสู้แล้วก็ชีวิตนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คัมภีร์ drop item เอ้ย ไม่ใช่คัมภีร์ หมายถึงว่า drop item อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ราคา หนึ่ง เอ็ม นะคะ เป็นการบริจาคให้กับทาง เอ่อ องค์กรอะไรสักอย่างนั่นแหละ ก็คือเอาง่ายๆเหมือนเราทำบุญให้กับทางเพียวอบิทนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นกล่องไอการผจญภัยฤดูหนาวเมื่อกี้เนาะ ก็เห็นไหม ก็เรามาลองเสียเงินในเกมของเรานะคะละ หนึ่งร้อย เอ็ม เนี่ย จะได้รู้ว่ามันจะเกลือไม่เกลือนะคะ มันก็มีกล่องอะไรยี่ไม่ยาของชาคาทูอีกแล้วทุกคน ซึ่งอืมถ้าใครดวงดีอ่ะมันคุ้มแต่ถ้าใครดวงไม่ดีมันไม่คุ้มนะคะ มันมาขายทุกวันเลย ซื้อได้วันละห้ากล่องนะคะ ก็มีทั้งแบบต่อสู้แล้วก็ชีวิตนะคะ เขาเอามาดูดเงินเรานั่นแหละ ใช่ไหม ชัวร์ชัวร์ปาบ <laughs> หืมรายนักนะ โอเคต่อไปนะคะ ลดราคานะคะ รอบนี้ลดราคาของชุดดอกไม้โลหิตนะคะ ของรันเนาะ แล้วก็ชุด เอ่อ รักซันเต้นะคะ ของมิสติกนะคะ เหลือหกร้อยบาทเออ แล้วก็ลดราคาช่องกระเป๋าน้ำหนัก แล้วก็แต่เข่าม้าในตำนานถาวรลดราคาเหลือสี่ร้อยแปดสิบแปดบาท แรงใจม้าในตำนานลดราคาเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท ประมาณนี้ อ่ะ โอเค หมดแล้วนะคะ แล้วก็มีช่องเบสอีก ก็ใคร เออมาส่องส่องกันได้นะว่าตัวเองอยากจะได้อะไรแล้วอะไรยังอยู่บ้างนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ทักษะต่อสู้มันมาแล้วเนาะ ก็อย่าเพิ่งซื้อนะคะ ไอ้พันแปดร้อยแปดสิบเบรกไว้ก่อน เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวแม่บ้านจะทำจะรีบทำคลิปออกมาให้ภายในวันนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่รออยู่ก็นะ หรือจะไปลองอ่านรายละเอียดคร่าวๆก่อนเลยก็ได้นะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อ วันนี้ใครเสียเงินกับอะไรกันบ้างก็คอมเมนต์บอกแม่บ้านได้เนาะ แม่บ้านก็น่าจะเสียเงินกับแพ็คเนี้ย <laughs> แต่ยังเลือกไม่ได้ว่าจะเอาชุดไหนเนาะ ก็เดี๋ยวต้องไปเลือกก่อน <laughs> มันอยากได้ทุกชุดเลยทุกคน เศร้าเศร้าเศร้า โอเค เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย